สวดมนต์ข้ามปีวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา เริ่มทำวัดสวดมนต์เย็นนะครับ เวลาสวดมนต์ข้ามปี 21 นาฬิกาจนถึง วันใหม่คือวันที่ 1 มกราคม 2566 นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มสวดทำวัดสวดมนต์เย็นตั้งแต่ 17 นาฬิกาก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนนะครับ ร่วมสวดมนต์ข้ามปีนะครับยังทันนะครับ 21 นาฬิกาเริ่มสวดมนต์ข้ามปีนะครับ จนถึง วันใหม่เลย 1 มกรานะครับ บุญใหญ่ทำบุญนะครับ เริ่มต้นดีชีวีมีสุขสวดมนต์ข้ามปี วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ทางวัดมีหนังสือสวดมนต์เตรียมไว้ให้ทุกท่านเลยนะครับ
พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโน การนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้
มีกาแฟนะครับน้ำร้อนนะครับ ไว้ให้นะครับ ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ สามารถจอดรถได้นะครับ ก็มี เด็กวัดนะครับ คอยบริการหาที่จอดรถให้นะครับ